สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงนะคะ แล้วก็
กล้องครับกับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองนะครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามากับสุดหล่อที่ต้องบอกว่า ราคาประหยัดไปได้เยอะเลย แต่คือสภาพรถเนี่ยแล้วก็การดูแลรักษาที่เจ้าของเดิมดูแลมาเนี่ย คือดูแลมาอย่างดี ราคาหายไปอย่างเยอะนะคะ คันนี้ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่า
ใช่ครับ
ได้ออปชั่นมาแบบครบจัดเต็มที่สำคัญได้สียอดนิยมด้วย
ถูกต้องนะครับ
เนาะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยเนาะกล้องเนาะ
มือเดียวเท่านั้นนะครับนี่
ใช่ อ่ะงั้นเดี๋ยวบอกรุ่นกันก่อนเลยค่ะ
อันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 2.4 GT Premium นะครับ ตัวท็อปขับ 4 นะครับ มาในปี 2018 แล้วนะครับนี่
ใช่ ได้เป็นตัว 4 wheel แต่ต้องบอกว่าคันนี้ราคาเหลือแค่ 700,000 กว่าบาทเนาะกล้องเนาะ
ถูกต้องครับ
ใช่ แล้วก็คือออปชันเนี่ยได้มาเป็นรุ่นท็อป ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์เนี่ย ถ้าปี 2018 เนี่ย ราคามันก็จะดีดขึ้นไปอีกประมาณ 800,000 กว่าบาทเนาะแต่ว่าคันนี้เหลือแค่ 700,000 กว่าบาททุกคน แล้วคือได้เป็นเกียร์ 4 ด้วย ใช้งานได้ทุกสถานการณ์เขาเรียกว่าใช้ไม่ใช้มีไว้ก่อน
ใช่
เนาะเผื่อถนนลื่นอ่ะฝนตกหนักๆอ่ะได้ใช้นะเกียร์ 4 High อ่ะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่า 4 Low เนี่ยอาจจะเป็นในอีกหนึ่งที่แบบคนที่ใช้วิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งอาจจะต้องแบบมีไปลุยป่าลุยโคลนลุยตมอะไรเงี้ยนะก็อันนั้นถึงจะเป็น
ใช่
4 Low เนาะแต่ว่าทั่วไปอ่ะ 4 High อ่ะได้ใช้ในชีวิตประจำวัน อ่ะหน้ากระจังก็หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ มีชุดแต่ง
ใช่ตรงนี้เลยนะครับเป็นชุดแต่งตรงนี้
มาให้หมดเลย ค่ะ
นี่ หล่อนะครับหล่อขึ้นเลย
ใช
นะครั่บนี่แล้วก็ด้านข้างคิ้วมาให้แล้วเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ตัวยะเดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนไหมหรือว่าเดี๋ยว
ได้วนดูรอบสีรอบคันก่อนละกันอย่างนั้น
ให้ดูสีรอบคันก่อนนะครับ
สีขาวตะเข็บเดิมๆ
นะ สีขาวตะเข็บเดิมเลยนะครับ
ค่ะ
นี่
ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำนะคะ
ใช่ ไฟท้ายของเขาเป็นเอกลักษณ์ของปาเจโร่แบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ตัวนี้เป็นโฉม
นะครับ
minor change แล้วด้วยนะ
นะครับ
เนาะเป็นโฉม minor change แล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็คือปี 18 แล้วก็ได้เป็นโฉม
ใช่ครับ
change
นี่แล้วชุดแต่งมาให้ตรงนี้นะครับและที่สำคัญตัว
ได้ชุดแต่ง ใช่
4 wheel นะครับ ขับ
4 wheel
4 นะ
ใช่ค่ะ
นี่
หล่อๆแบบนี้เลยทุกคน
สวยนะครับสีขาวสียอดนิยมนะครับ
ใช่ ใช่
ขับไปที่ไหนใครก็มองนะสวยงาม
เดี๋ยวพาดูยางนิดนึงแม็กนะคะ
อ่ะ
แม็กเป็นล้ออัลลอยเดิม สเปคเดิมนะแต่ว่าคันนี้ได้เป็นยางเปลี่ยนมาใหม่แล้วเป็นของดันลอปนะคะ
แม็กเดิมนะครับ นี่ ดันลอบ
ก็คือเปลี่ยนมา เป็นยางปี 2023 นะคะดอกเต็มๆ
ใช่ครับ
ก็คือเจ้าของเดิมอ่ะเขาเปลี่ยนตัวยางมาแล้วนะคะ
ใช่ครับอ่ะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาพาดู
เดี๋ยว
ภายในกัน
ดูภายใน
ซึ่งจริงๆ คันนี้จริงๆก็ ต้องบอกว่า มาออปชั่นอะมาครบหมดแล้วนะคะ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็มีผ้ายางมาให้ครบหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
Engine Start มาแล้วนี่
นะ
พวงมาลัย multifunction นะคะ
นี่ มีกุญแจ2ดอกแบบนี้
กุญแจ
นะครับครบนะครับกุญแจ2ชุด
ใช่ กุญแจสองชุดนะคะ
นี่
แล้วก็
ตรงนี้นะครับ
เกียร์ four
เกียร์โฟแน่นอนตัวท็อปขับ
อ่ะ ใช่ตัวท็อปขับสี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน
4 นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูสภาพภายในไปด้วยนะครับคอนโซลไม่มีริ้วรอยนะครับ
ใช่ อันนี้มีจุดแจ้งเตือนมุมอับให้แล้วนะคะทุกคน นี่เห็นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเข้ากล้องรอบคันให้นะคะ หน้าจอก็จะขึ้นเป็นมิตซูบิชิมาสักครู่นี้เลยเนาะ แล้วก็ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ย ก็จะเป็นขึ้นเป็นกล้องรอบคันนะคะ แต่ว่าอันนี้หญิงใช้กดสวิตช์ที่พวงมาลัยเอาเนาะ เนี่ยก็ขึ้นเป็นกล้องรอบคันมาให้ครบหมด อ๋อ นี่เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติให้แล้วนะคะ ตัวนี้ สวยสภาพดีกุญแจก็มีให้ครบนะคะ นี่เลยพวงมาลัย multifunction เนาะเห็นแล้วเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> คันนี้เดี๋ยวพาดูเลขไมล์นิดนึงคันนี้นะคะ มี ประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลย เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 130,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้กล้องพาดูในเรื่องของตัวเอกสาร
นี่ คันนี้คู่มือ book service อยู่ครบนะครับแล้วก็มีซองเอกสารมาให้แบบนี้นะครับนี่
ค่ะ ใช่
และที่สำคัญ ให้ดูภายในแบบนี้เลยนะครับประวัติเข้าศูนย์นะครับ ชัดเจนมากนะครับแล้วก็
ใช่
มีใบห้อยคอเดี๋ยวต้องหยิบใบห้อยคอให้
เดี๋ยวให้ หยิบถึงไหม
แป๊บนึง
เมื่อกี้พี่หญิงพยายามจะหยิบไม่ถูก
มันน่าจะล็อกอยู่ข้างใน
นี่นะคะ ก็มีแบบใบห้อยคอให้ดูแบบครบหมดเลย เพราะว่าจริงๆใบห้อยคอเนี่ยมันก็จะเชื่อมกับตัวของ
ประวัติ
ประวัติ book service นะคะ
ใช่อันนี้
นี่เลย
นะครับนี่แบบนี้ เยอะมากนะครับ
มีเยอะใช่ ของ B Quick อันนั้นน่าจะเป็นที่เปลี่ยนยางเนาะ
นี่ เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยางนะ
ใช่ครับ ครับคันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่แล้วนะครับ
อือฮะ
นะเรียบร้อยนะครับส่วนในเรื่องเอกสารต่างๆมีให้ครบครันนะครับคู่มือการใช้งานส่วนต่างๆของรถ
ค่ะ อือฮะ
นะครับอยู่ครบใครที่ซื้อต่อ ใช้งานไม่เป็นไม่เป็นไรอ่านได้เลย
ค่ะ
นะครับคันนี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวก็จบในเรื่องส่วนของเอกสารแล้ว
เอกสาร
นะครับนะเดี๋ยวมาดูตัวรถต่อนะครับ
ใช่ค่ะ
นะ
อ่ะ อันนี้ให้ดูสภาพเบาะนะคะ เบาะอยู่ในสภาพดีมากทุกคน
ได้ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวโฉมเชนแล้วนะ ก็คือได้เป็นตัวเชนตัวใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะตอนหลังกัน
ได้ครับ
นี่
โอ้สภาพเบาะตอนหลังคือยัง
นี่นะคะ
ตึงอยู่เลยพี่หญิง
ใช่ สภาพดีอยู่เลย
ไม่มีย้วยไม่มียุบนะครับนี่สภาพใหม่มากนะ
ค่ะ ภาพใหม่
ฝ้าเพดานอยู่ในสภาพที่สะอาดนะครับไม่มีริ้วรอย
อ่ะ เดี๋ยวพาดูเบาะแถวหลังนิดนึง
ไม่ขาด ได้ครับ นี่แถวที่ 3 ใครไปกัน 6-7 คนนั่งได้สบายนะครับ
ใช
ภายในก่ว้างขวางนะครับ มีจอกลางมาให้แบบนี้ใส่แผ่นซีดีเล่นได้นะครับเนาะ
ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกัน
นี่พอมาดูรอบคันด้านท้ายอย่างที่บอกคันนี้ได้ชุดแต่งมาให้แล้วนะครับ
ค่ะ
มีเซ็นเซอร์มาให้ครบ 6 จุดเลยนะ
6 จุดเนาะ
นี่นับ 1 2 3 4 5 6 6 จุด เป็นตัวท็อปขับ
ค่ะ
4 มีกล้องมองหลัง มาให้แล้วอันนี้เป็น
คันนี้ให้เป็นกล้องรอบคันไปแล้วเนาะแล้วก็
กล้องรอบคันแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเอากล้องออกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเมื่อกี้ลืมดูก็คืออันนี้มันอาจจะเป็นกล้องบันทึกการเดินทางนะคะอ่ะ
ได้ครับ นี่แล้วก็พรมเข้ารูป
นี่เลยนะคะผมเข้ารูป
สวยๆแบบนี้นะครับ นี่
หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมเดี๋ยวนะแสงจ้าเล็กน้อย
ใช่ครับ
หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมนะคะไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะทุกคน
ใช่ครับนี่
สวยงามแบบนี้เลย
ตัวนี้มีการลอยมาให้แล้วชุดแต่งครบ
ใส่กันรอยเนาะ
นะครับเดี๋ยวให้ดูข้างใน
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง
โฉมนี้เนี่ยยังเป็นยางอะไหล่เนาะ
ยังมียางอะไรอยู่ด้านล่าง
ใช่ไหม โฉมนี้ยัง
มีครับมียางอะไรอยู่
เป็นยางอะไหล่อยู่นะคะ
ด้านล่างไม่แน่ใจว่าเห็นไหมแต่มี
อือฮะ
คันนี้มี
ใต้ท้องยังขาวๆนะคะไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลย
ยางอะไร ใช่ครับ สวยมากคันนี้นะใครได้ไปคือคุ้ม
ค่ะ
โชคดีที่ตรงที่เจ้าของเดิมเข้าศูนย์ทุกระยะเลย
ค่ะ
นะครับนะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อ
ไปดูห้องเครื่องยนต์กันดีกว่า
ได้ครับนะสีขาวรอบคันสวยงามมากนะ
ใครหาอยู่นะคะได้ปีไม่เก่าด้วยนะเป็นปี 2018 แล้วนะคะแล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวมีประวัติเช็คศูนย์ชัดเจนตลอดเลยนะคะทุกคนแล้วเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยต้องบอกเลยว่า ปาเจโร่อะเครื่องดีเซลก็ไม่ได้จุกจิกอะไรนะคะมันใช้เครื่องตัวเดียวกับกระบะเลยอึดทนนะคะ
ใช่ สภาพห้องเครื่องใหม่กริบนะครับหัวน็อตเดิมนะครับตะเข็บเดิมแบบนี้เลย
ใช่ ค่ะ
นะครับ นี่เครื่องเดินนิ่งเป็น step เดียวนะครับ แบบนี้
มอกอะไรก็ยังอยู่ครบนะคะ
อยู่ครบครับนะและที่สำคัญที่บอกไว้นะครับแบตตัวนี้เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้ว
ใช
อัน่นี้แบตเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ
ค่ะ
นี่ ครบเลยนะครับแบตยางใหม่ปี 2023 นะสีขาวรอบคัน สวยๆนะครับ อันนี้ตะเข็บเดิมๆนะครับนะเดี๋ยวกล้องดับเครื่องก่อน
ค่ะ ได้
นะ
ใครหาอยู่นะคะเรามีบริการซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศเลยทุกคนก็คืออยู่ที่ไหนก็จับจองเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะคะ
ใช่ครับ
อ่ะ
นะ
เดี๋ยวให้กล้องสรุปราคาให้อีกทีหนึ่ง
ได้ ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้นะครับ Mitsubishi Pajero นะครับ 2.4 GT Premium นะครับตัวท็อปขับ 4 นะปี 2018 นะครับราคาเพียงแค่ 749,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดกับเราก็ไม่มีแวต 7%นะครับ ใครซื้อจากไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนคร่าวๆ12,000 บาทสูงสุด 84 งวดกันได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างที่พี่หญิงบอกนะ ตอนนี้มีบริการซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ อยากเป็นเจ้าของอยากจับจองนะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์กล้องก็ได้นะครับ 062 149 6359 ครับ หรือว่า
ใช่ค่ะ
จะโทรหาพี่หญิง หรือว่าทักไลน์แอดก็มีข้อมูลด้านล่างนี้
ใช่
นะครับ
ถ้าเป็นเบอร์โทรหญิงนะจะเป็น 0888974888 นะคะ
ใช่ครับ
ก็สามารถโทรมาได้ทั้ง 2 เบอร์เลยทั้งเบอร์กล้องและเบอร์หญิงเนาะและด้านล่างก็จะเป็น
ถูกต้องครับ
LINE แอดนะคะ
ใช่
ยังไงวันนี้ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันกับรถสวยๆนะคะ
รถบ้านมือเดียว
ใช
นะครับได้ชุดแต่งรอบคันยางใหม่แบตใหม่
่ ใช่
สีขาวสวยงามแน่นอน
ใช
นะครับ
่ค่ะ ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนเนาะบ๊ายบายค่ะ
ถูกต้องครับ บ๊ายบายครับ